มีคนอยากถามว่า
ว่า
เพื่อนถามมาในไลฟ์
ว่า
ว่าคุณไนท์เนี่ย ใช้เทรดกลยุทธ์แบบไหนบ้าง รอบนี้อะ
ทัวร์นาเมนต์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เทรดเงินจริงเลยทัวร์นาเมนต์เดี๋ยวค่อยคุยทีหลัง
อ๋อ ถ้าเงินจริงคือนายกดอ่านายรับโบนัส
ครับ
นายฝาก ที่ห้าพันสองแล้วก็รับโบนัสหกพันห้าร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม อืม อืม
เออก็คือนายเดินทั้งหมดหกไม้
ครับ
ใช่
เคยแตกไหม
เคยสิแต่ว่าคือเราแตกกำไรนะเราไม่ได้แตกทุน
แตกกันมายังไงอ่ะรอบแรกเดินไปถึงเท่าไหร่แล้วแตกอ่ะ
ตอนแรกอะคือนายปั้นปั้นไปเรื่อยๆปั้นพอร์ตไปเรื่อยๆได้อ่า รวมโบนัสด้วยรวมทุนด้วย
อืม อืม
แล้วก็รวมกำไรด้วยปั้นไปได้ประมาณสองหมื่นสาม
สองหมื่นสามแล้วไงต่อ
ใช่ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ พอเรามาแข่งทัวร์นาเมนต์
เออ
บอลอส
หัวร้อน
ใช่แล้ว
ก็เลยหัวร้อนทัวร์นาเมนต์แตกไม่พอ
ใช่แล้วเลยกลับมาเล่น
เล่นพอร์ตจริงก็แตกด้วย
ใช่ใช่แล้วก็แตก
เออ
แล้วก็เหลือลงมาอยู่ประมาณ เอ่อหมื่นแปด
อ่าแล้วไงอีก
เออหมื่นเจ็ดหมื่นแปดประมาณนี้แหละ
อ่าแล้วไงต่อ
เสร็จปั๊บ เราก็ไม่ยอมเราไม่ยอมเลยลุยต่อ
ไม่รู้ต่อ อืม
เออแล้วก็ปั้นปั้นมาเรื่อยๆเสร็จปุ๊บ
อืม
แตกอีก
จริงเหรอปั้นมาเรื่อยถึงเท่าไหร่
ปั้นมาเรื่อยๆตอนนั้นคือเหมือนแบบใกล้ๆประมาณสองหมื่นแล้วนะ
อ่าอ่าแตกกลับมาปุ๊บ
วันนั้น ใช่แล้วก็
แต่ว่าไม่ไม่เพิ่มไม้ใช่ไหมหมายความว่าก็แค่หกไม้
ใช่ไม่เพิ่มก็คือเดินไม้ละร้อย
ก็คือแผนเราเป็นอย่างนั้นกลยุทธ์เป็นอย่างนั้น
ใช่คือคือเอากำไรไม้ละร้อยแล้วก็กลับไปเล่นทัวร์นาเมนต์ต่อนะ
เออแตกอีก
คือแบบ อีก
แล้วก็ร้อนกลับมาทำไม่ได้อีก
กลับมาเล่นอีก
เออเดี๋ยวตามควายแล้วนะเนี่ยอ่ะ
เออแตกจนเหลือประมาณหมื่น
อืม ครับ
หนึ่งหมื่นเลยนะ
หมื่นเดียว
เออหนึ่งหมื่น
อ่ะแต่พูดถึงว่าก็ยังมีโบนัสอยู่นะ
ใช่มันก็ยังมีโบนัสอยู่อะไรเงี้ย
อ่า ไม่ได้ไม่ได้เสียหายหนักอ่ะสุดท้ายตอนนี้เป็นไงปั้น
ตอนนี้คือปั้นขึ้นมาได้อีกได้ประมาณหนึ่งหมื่นห้าแล้ว
อ่าโอเคให้กำลังใจเพื่อนหน่อยที่เข้าทัวร์นาเมนต์แล้วแพ้หรือว่าแตก
คือทัวร์นาเมนต์อ่ะมันคือการแข่งขัน
อืม
เออมันคือความสนุกสนานความ challenge ความตื่นเต้น
อ่าอ่า
นะคะพอร์ตจริงอย่างเงี้ยคือให้เราตั้งใจการเดินเงินจริงๆคือแบบว่า ถ้าหัวร้อนคือหยุดหยุดเลยอย่าทำแบบไหน
เมาห้ามเล่น
ใช่ห้ามเมาเมาห้ามเล่นแล้วก็ถ้าหัวร้อนคือหยุดไม่งั้นจะเป็นแบบ คือนายเป็นคนที่แบบไม่ยอมไงมันก็เลยต้อง เยอะ
อ่าโอเค
หลายพอร์ต
อ่ะแค่นี้แหละหิวละจะกินละ